สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการสอบ เราสมัครสอบวันที่ สิบสอง เดือนที่แล้ว ได้รับข้อความหลังจากสมัครสอบเพียง ห้า วัน นัดสอบ สิบสอง เดือนนี้ เมื่อวานเราไปสอบมา เขตยังจู มีคนสอบทั้งหมด สิบสอง วัน ซึ่งเราเป็นคนไทยแค่คนเดียว นัดสอบบ่ายสอง แต่เราไปถึงเที่ยง เพื่อปรับความตื่นเต้น แต่เราก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี เราเข้าห้องสอบก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง เข้าไปอ่านบทความจองอือเราอึนบอบ คำถามคือ จองอือเอยอชินซังอึนมัวซื่นซังจังฮัมนิกะ แล้วก็ร้องเพลงชาติ เมื่อวานเราร้องเพลงชาติได้ดีกว่าทุกวันเลย ปกติเสียงแหบเสียงเพี้ยนตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนแรกเสียงชาติตัวสั่นไปหมด และตอบคำถาม สิบห้า ข้อ แต่จำได้คร่าวๆ หนึ่ง 남편의 아버지는 부르는 호칭은 이것이십니까? สอง 대한마국은 기본권은 무엇입니까? สาม 국민의 기본권 중 모든 국민이 자비한 종교 직업 등 의해 차별받지 않는 권리는 무엇입니까? สี่ 오만 원권에 그려진 인물은 누구이십니까? 오. 조선시대 억울한 일을 당한 백성들이 왕에게 억울함을 알리기 위해 북은 두드리던 것은 무엇입니까? 육. 화랑제도는 인재 양성을 위해서 조직한 어느 나라 제도입니까? จำได้ประมาณนี้นะคะ เพราะตื่นเต้นจำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ ขอบคุณ หนังสือจากเพจสอบสัมภาษณ์สัญชาติเกาหลีกับเยจู ที่ทำวิดีโอออกมาได้ดีมากทั้งเนื้อหาและเสียง ทำให้เรียนไม่เบื่อเลย และให้คำปรึกษาได้ดีมาก หากมีตรงไหนไม่เข้าใจส่งข้อความหาก็ตอบและช่วยดูแบบรวดเร็วมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพจอีมินฮาเป็นเพจเวียดนาม เราซื้อหนังสือมา แต่เราอ่านแค่ สองถึงสาม ครั้ง ส่วนมากเราจะชอบตอบคำถามให้เพจนี้เพื่อฝึกฝน และสุดท้ายดู YouTube ของ An in Korea เพราะที่นี่มีความรู้ให้ทุกเขตว่ามีถามอะไรบ้าง ตอบอะไรบ้าง เราใช้เวลาดู YouTube นี้ตลอดทั้งหมด เพื่อทวนสิ่งที่เรียนมาจากเพจ สอบสัมภาษณ์สัญชาติเกาหลีกับเยจิน และหากมีเพิ่มจากเนื้อหา เราก็จดไว้และฝึกฝนต่อค่ะ สุดท้ายในขอขอบคุณอาจารย์ดีๆ ทุกท่านที่ให้ความรู้ เพราะเราไม่เก่ง แต่เราใช้ความพยายามในการฝึกทบทวนบ่อยๆ จนฮับเกี่ยวในวันนี้ขอบคุณค่ะ